สวัสดีค่ะ ดิฉันดรณิชาภาเจริญภาคินรัตนะ ในนามประธานกรรมการบริหารบริษัทชาภากรุ๊ปแอนด์มาเดอร์ภูเวียง วันนี้ดิฉันรู้สึกภูมิใจเป็นอย่างยิ่งงาน TDSA Award ปี สองพันยี่สิบสี่ เป็นปีแรกที่เราได้เป็นสมาชิกสมาคมขายตรงแห่งประเทศไทย วันนี้ตัวดิฉันขอแสดงความยินดีทั้ง สาม รหัส ห้า ท่านที่รับโล่เกียรติยศนักขายดีเด่นนะคะ ดิฉันอยากจะฝากนักขายดีเด่นที่รักทุกท่านนะคะ ขอให้ทุกคนยึดมั่นการสร้างเครือข่ายที่ถูกต้องและจรรยาบรรณที่ถูกต้อง นี่คือสิ่งที่สร้างคนสร้างงานสร้างอาชีพที่มั่นคงนะคะสำหรับปีนี้นะคะ อยากเป็นกำลังใจทุกคนต้องชื่นชมขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทุกคนเลยนะคะ ยอดเยี่ยมมากเลย และนะคะท่านใดที่ยังไม่ได้รับนะคะ ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยากให้พวกเราผู้นำที่รักทุกท่าน เตรียมตัวเตรียมใจนะคะเพื่อที่จะรับโล่เกียรติยศนักขายดีเด่น ซึ่งเป็นความภาคภูมิใจ เพราะฉะนั้นเกียรติศักดิ์ศรีของความภาคภูมิใจ เงินเปรียบเทียบไม่ได้ แต่วันนี้เป็นตำนานของวงตระกูลและครอบครัวของเรา และที่สำคัญที่สุด เรายังสามารถสร้างความสำเร็จให้กับองค์กรให้เกิดความเชื่อมั่น ดิฉันในนามประธานกรรมการบริหารบริษัทชาภากรุ๊ปพร้อมที่จะสนับสนุนให้กับนักธุรกิจชาภาประสบความสำเร็จยิ่งยิ่งยิ่งขึ้นไปขอเป็นกำลังใจทุกคนค่ะ ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เราจะเจอกันที่ TDSAAward อีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบคุณทุกคนสวัสดีค่ะ